โอ้ โอ้ละนอ แปลงแสงแก้มเจ้าแปลงแสงแม่นสิมาขอแต่งเงินสั่งซาตู บ่หัวกระโปมันหน้าพอใหญ่หอดบ่อยากลำใส่แนวคนบ่ดี ลำดาก้นดาหีจะไม่เป็นตานายแนวว่าคนมากายขี่ขานนอนเว้นไปหาอย่างแต่เห็นทำมั่งแม่จาง บ่มาเว้ากะตั้งข่อยบ่สนใจ คอนลำเขาในนั่นบ่เลี้ยนบ่เรา ง้อมาหาดองเตาอยู่ใต้วังขา ดีแต่จับทุยตาท่าน้ำหน้าผากเอามายัดกนปากมันสาพอดีแนวหมอลำมักหนีดมน้ำย่อยหางลีแล้วเลีย พอ โอละนอนวลเอ๋ย เอาว่าจะในบัดนี้คุณดำค่า ขันจึกจักหักโคมกันขึ้นมาว่าท่านใดพ่อน้ำเจ้าก็ว่าแม่ยิ่งสมัยคู่มือนี่สมัยใหม่เฮ็ดที่หยังก็เฮ็ดโพดเจ้าก็ว่าหุ่มห่อแม่ยิ่งดีแต่ผู้ชายแม่นบ่คันบ่มีแม่ยิ่งเจ้าก็อยู่บ่ได้เจ้าอย่าเว้าใหญ่ไรแม่ล่ะแม่ยิ่งกับผู้ชายเป็นสร้างมาใส่กันแม่นบ่ในโลกนี้กันมีแต่แม่ยิ่งมีแต่ผู้ชายสองคนนี้อยู่น้ำกันจังแมนยิ่งกับชายสู่กันสองกามเขากับน้ำเป็นคู่กันมาเขากับป่าของกินแต่เกิดของประเสริฐอยู่ในเมืองคนเรียกว่าเต่าหีผลนูขั้นหิมแมงเจ้าสิมาแยกแมงเบาได้เบาเอามันบ่ถือซ้ำเน่าดอกเว้ยซ้ำนี่ มีคนละหน้าที่จำไว้ดีๆพอไงฟังก่อนโตว่าที่ของนางสีเบาพวกผู้แก่ผู้เฒ่าจำไว้ซาตีเขาบ่ดีผู้ใส่ไข่แน่ฟังเอาเด้อย่าแม่ตอนนี้ก็ได้ยิ่งกับใต้หุ้มกันบ่ได้แล้วตั้งแต่ลูกไม่เล่เหลี่ยมไผมันดอกพ่อใหญ่เอ้ยแต่กระต่ายแลนหันกันยังยอมแพ้เต่าของเหม็นเน่าอยู่ใต้วางขามันยังมีปัญญากินบักเจยหัวหันว่าเจ้ากันกันอยู่แต่ทั้งปลายแต่ก่อนล่ำบ่หลายกันแต่ปลายบักแวเห็นเขาเป็นตัวแม่บาสิบ่มีปัญญาจอดแต่สิจับสองขาคมคืนสันบอบัดเขางอขึ้นลำกับมับแม่งโผดปฏิตาเหลือกข้างเอ็นเจ้าบ่แข็งอีกอย่างหนึ่งบอกให้แท่งลงใส่ยังงมไปหาดากพี่เอ้ยพี่ภาคสังมาบ่ทืนโดนแต่คนจืนจืนกันยังเบาว่าหี มันแม่นความข่อยบ่แล้ว บ่อยากเว้าหางแง่เงาหักมาแง่บ่อยากเว้าแท้ๆหางแง่ผัดแง่มา ผู้ชายก็ว่าผู้ชายดีแม่ยิ่งก็ว่ายิ่งดีความจริงดีน้ำกันสู่ทางนั่นละพ่อใหญ่ กันบ่ดีบ่อยู่น้ำกันใดแต่ว่าสิบยิ่งดีกับบ่ทอไส้สัวสิบกี่กว่ากับบ่ทอทองคำสิบหมอลำกับบ่ทอนักเทศสิบผีสิบเปรตบ่ทอองค์พญาธรรมเหลือแต่เบามั่มมั่มนั่นบ่คำเบิ่งงอนเบิ่งหน้าผากตัวก่อนก็สิเบาให้เขาไปก็ดีคือกันเกิดมาในโลกแล้วแต่ก็แต่โศกแล้วแต่มันสิเป็นคนจังได้เป็นเว้นเป็นกรรมน้ำจองให้หากินถูกปองแน่เด้อฝูงคนจังบ่สนลาวันถูกจุนขืนขาดเกิดขึ้นไม้ลักชาติหนึ่งกัวชีวีอย่าประกาศลบหนี้เป็นความมิวนิดอย่าไปหาโคกิกตั้งที่เป็นมันให้รักเสือวงบ้านของตนแต่เกิดมันจังสี่ประสูติสั่นตัวยาเอาว่ากูว่าผู้สาวให้ฟังคำพ่อแม่ว่ากูเฒ่าผู้แก่ให้สอนลูกสอนหลานสอนเขากินเขาท่านลูกหลานบอกไว้อย่าเป็นเถ่ามากได้โลกมากโลกว่าเมาแต่น้ำตัณหาสินดำบ่เกี่ยวเด็กน้อยเขาเอิ้นเสียวแนวเถ่าเสียสินพระเทศบ่ได้ยินกับบ่จดบ่จือฟังกับฟังซื่อๆบ่เอาเขาหูสิทธิ์บ่ย้ำเยิงคู่ลูกขืนพ่อแม่